มาหรือยังคะ
รอคนดูนิดนึงนะครับ
โอเค
เราจะมาเล่าคดี
เดี๋ยวขอเช็
กัน ครับผม
คเสียงก่อนนะคะตอนนี้สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันตอนนี้ได้ยินเสียงกับภาพชัดเจนดีไหมคะ เสียบเลยค่ะพี่โต
จับไว้แน่นๆ
เอาใหม่นะสักครู่นะคะสวัสดีค่ะ อ่ะทำไมเสียงยังไม่มาเลย งั้น โอเคโอเคโอเค เอาใหม่นะสักครู่นะคะโอเค
อย่าจับบ่อยปล่อยโอเค
โอเคสวัสดีลูกเพจอีจันนะคะวันนี้ค่ะทีมข่าวอีจันนะคะเราลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วมาติดตามคดีน้องหลิน
ไม่เป็นไรเบาเบา
เด็กหายกลายเป็นศพ ไม่ใช่เด็กหายสิคนหายกลายเป็นศพหายทั้งหมด8ปี
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ยุทธนาพี่ยุทธนาเนี่ยเป็นนักข่าวในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
ยุทธ ครับสวัสดีครับผมยุทธนาพึ่งน้อยนะครับผู้สื่อข่าวเพจอีจันนะครับจังหวัดสระแก้ว
อืม พี่ยุทธนาเนี่ยเขาติดตามคดีน้องหลินมาตั้งแต่แรก
ครับ
ใช่พี่ยุทธนาช่วยเล่าหน่อยว่าจุดเริ่มต้นเป็นยังไงตอนที่เราติดตามคดี
ก็หลังจากทราบเรื่องจากเพจอีจันให้ติดตามในกรณีน้องหลิน
ค่ะ
ที่หายไป8 ปี
อืม
จากมูลนิธิกระจกเงาคือน้องเอกนะฮะผมก็ได้ลงพื้นที่ ติดต่อกับ ทางสืบ จังหวัด
อืม
ก็คือ ติดตามข้อซักถามว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
อืม
จนมาดูที่เกิดเหตุก็คือตรงที่น้องหลินตายเมื่อ8 ปีที่แล้ว
อืม
ก็คือหมู่13บ้าน สี่แยก
อืม
อำเภอวัฒนานคร
ค่ะ
ก็มาดูที่เกิดเหตุหลังจากนั้นก็มีการติดตามต่อ
อือฮึ
ว่าเป็นมายังไง
อืม
ล่าสุดนะจนทราบว่าผอ.ซึ่งมีส่วน
เป็นหนึ่ง
ตามที่เขาพูดกันตอนนี้
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัย
ซึ่งวันนี้ทาง ผู้ช่วยผบ.
ครับท่านผู้ช่วยท่านรอยนะครับท่านพลตำรวจโท
ตร.ใช่ไหม
ลงพื้นที่บินด่วนมาพื้นที่จังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานครวันนี้
ค่ะ อืม
ก็วันนี้ก็ความคืบหน้าก็ มั่นใจว่าทางผู้ใหญ่บอกว่ามั่นใจว่าน่าจะมีการ จับกุมได้
จับกลุ่มได้แต่ว่าก็ต้อง รอในส่วนของพยานหลักฐาน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ทางตอนนี้เขาก็ให้น้ำหนักไปทางไหนทางเขาก็มีผู้ต้องสงสัยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ที่จะให้น้ำหนักไปตรงนั้น
ก็คือตามที่ตอนนี้โซเชียลกระหน่ำกันอยู่ก็คือผอ.ตู้เนี่ยครับระบุเลย ก็คือตอนนี้มาระบุแล้วว่าผอ.ตู้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
ซึ่งถามว่าวันนี้ ทางทีมงานเราจังหวัดสระแก้วเองเนี่ยนักข่าวเอง เนี่ยก็ยังติดตามอยู่วินาทีนี้เราก็ติดตามอยู่นะครับขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอวัฒนานครหมู่13บ้าน สี่แยกก็คือบ้านของคุณลุงหรือว่าคุณตาลุงก็คือ
อืม
ไร่อ้อยที่น้องหลินมาเสียชีวิตในบริเวณนี้
อืม
วันนี้ที่เราอยู่ตรงนี้อันนี้คืออำเภอวัฒนานคร
อืม
ก็มีการได้คุยกับ ตาลุงป้าสมรก็คือภรรยาเขา
ป้าสมร อืม
ก็ยืนยันว่าเห็นจริงอะไรจริงเป็นเหตุการณ์อย่างนี้จริง
แต่คือป้าเมื่อกี้คุยกับป้าสมรป้าสมรเขาก็รู้สึกเสียใจเนาะ
ครับ
ที่แบบใครทำไมถึงต้องเอาศพมาทิ้งไว้ใน
ในพื้นที่
ไร่อ้อยตัวเอง
ก็จริงๆคดีนี้เราก็ทางเพจอีจันเองทีมข่าวอีจันเองก็ยังยืนยันว่าปักหลักว่าจะตามคดีนี้ต่อ
อืม
จนกว่าจะจับตัว
คนฆ่า
คนร้ายหรือคนฆ่าน้อง
อืม
หลิวได้
เป็นสิ่งที่ครอบครัวเขาก็รอคอยเนาะ8 ปี
ครับ8 ปีฮะ8ปีที่รอคอยทางคุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่ารอ วันนี้ก็คุณแม่อย่างหนึ่งคือได้โชคดีอย่างหนึ่งคือได้กระดูกส่วนหนึ่งแล้วได้กลับไป ที่บ้านของที่โคกสูง
อือหือ
คือบ้านของน้องหลิวเอง
น้องเหลียว
ครับ
คือจุดเริ่มต้นของหนูถามหน่อยย้อนไปจุดเริ่มต้นที่เขาเทียบเคียง DNA
ครับ
ยังไงคะพี่
ก็คือจากนิติเวชยืนยันกับ
อืม
มูลนิธิกระจกเงาส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้มูลนิธิกระจกเงา
อืม
ตามมาตลอดตอนนั้นคุณแม่ก็ได้ร้องเรียนหลายๆฝ่าย
อืม
จนมูลนิธิหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
ก็ต้องให้เครดิตเขาครับ
อืม
จนวันนี้8ปีที่รอคอยที่คุณแม่พูด ก็เราก็หวังว่าจะจับคนร้ายได้ครับ
ผล DNA ก็
ช
ชี้ชัดไปเลยว่าแม่น้องหลิน
ัดๆครับ แม่น้องหลิว
แม่น้องหลิว
ครับในพื้นที่จังหวัดสระแก้วจริง
อืม
ก็เพียงว่ารอความหวังครับว่า เพียงว่าอยากให้มีการออกหมายจับ
อืม
จริงๆครับวันนี้เรายังรออยู่
ใช่วันนี้ก็ท่ามกลางกระแสข่าวเนาะว่า
ครับออกหมายจับแล้วครับทั้งที่ล่าสุดเนี้ยคือที่สุพรรณบุรี
ออกหมายจับแล้ว อ่าที่ถูก
ก็มีการค้นแล้วทางกองปราบก็ค้นแล้วแต่ทางสระแก้ว เราได้ประสานไปที่สุพรรณบุรีบอกว่าเอ้ย ได้ตัวแล้วไม่ใช่หรือ
อืม
ทางสระแก้วเองก็บอกว่ายังไม่ได้ตัวแล้วครับวันนี้
อืมก็ยังไม่ได้ตัว
ก็รอดูว่ารอดูหมายจับครับว่าจะออกจริงไหม
อืมแล้วพี่ยุทธว่าไงเร็วๆนี้ไหม
ผมคิดว่าไม่เกินอาทิตย์นี้ครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เห็นมีกระแสข่าวว่าทางกองปราบเนี่ยขอหมายจับไปแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปติดต่อกับ ในส่วนของที่ควรว่าจะทำยังไงอยากเห็นเหมือนกันว่าหมายจับ
อ่า
ที่ว่ากระแสข่าวว่าออกแล้ววันนี้
ก็ต้องเขาเรียกว่ารอดูความชัดเจนอีกทีเนาะ
ครับ
รอดูทางตำรวจออกมาแถลงเนาะว่า ผลเป็นยังไง
ครับก็หวังให้เป็นเช่นนั้นนะครับอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลครับ
อืม ก็ คดีนี้เนาะก็โด่งดังแล้วก็แบบสร้างความ
ให้ความ คือส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจมากในคดีนี้
อืมอืม
แล้วติดตามคดีนี้ตลอด
อืม
ขอให้มั่นใจครับว่าสระแก้วตำรวจเก่งครับ
อืม
ต้องจับได้
อืม ก็รอลุ้นกันค่ะ
ครับ
ก็คือทางทีมข่าวอีจันก็พี่ยุทธก็เป็นประจำอยู่ในพื้นที่สระแก้วก็
ครับ จังหวัดสระแก้วครับ
ติดตามคดีนี้อยู่เกาะติดอีจันเกาะติดแน่นเลย
ครับ ครับ
ก็วันนี้มาพูดคุยวันนี้เราก็ลงพื้นที่มาเนาะมาติดตามคดี
ครับอำเภอวัฒนานครตอนนี้
อืม โอเคก็เนี่ยพี่ยศฝากหน่อยลูกเพจติดตามคดี
ครับ ครับ ก็ติดตามครับเพจอีจันนะครับอย่ากระพริบตา
อืม
ภายใน3วันนี้
อืมภายใน3 วันนี้เลย
ครับภายใน3วันนี้ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคขอบคุณสำหรับลูกเพจที่ติดตามนะคะยังไงก็เรารอติดตามความคืบหน้าคดีของน้องหลินเนาะสรุปแล้วบทสรุปแล้วเนี่ยใครเป็นคนฆ่าเธอนะคะซึ่งทางอีจันเองเราก็ติดตามคดีมาตลอดนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมสวัสดีค่ะ